ด่วนเลยค่ะ จี เอ็ม แจก skin ฟรีนะคะทำตามนี้เลยไม่ยากกดเข้าไปที่รูปฮายาเตะค่ะ ตรงคำว่า skin ฟรีนะคะ นี่เป็นไงทุกคน skin ฟรีเซอร์ไพรส์สิ้นปี เข้ามาเล่นกิจกรรม skin ฟรีเซอร์ไพรส์สิ้นปี พร้อมรับรางวัลสุดพิเศษพุนนะรับรางวัลสุดพิเศษ จี เอ็ม เห็นว่าอ่ะตรงนี้นะคะเราก็กดยินยอมไปนะคะ ก็จะถามต่างๆนะคะ skin ครบรอบ เจ็ด ปีตั้งแต่ สองพันสิบหก มามีฮีโร่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก ตัว และมีการต่อสู้ทั้งหมด โอ้โห สาม ล้านกว่าประมาณนั้น แล้วก็เฉลิมฉลองเสร็จสิ้นนะคะ จนถึงตอนนี้ ROV มี skin ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบแปด skin นะคะ และมีการแจก skin อีกมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็น skin ของคนไทยนะคะ ที่ออกแบบไม่ว่าจะเป็นรอเรียลราหูนะคะอิลูเมียออเจ้านะคะ แล้วก็ผู้ชายนะคะจากครอบครอง skin โดยเฉลี่ยนะคะ เก้าสิบสอง skin และนี่เป็น skin ที่นิยมนะคะ เป็นฟอร์เรนเทลแล้วก็แวนนะคะ ส่วนสาวๆ ก็จะเมนนี่เลยค่ะ สาม skin ด้านล่างนี้เลย คิดเป็น แปดสิบแปด skin ประมาณนี้เลยจ้ะ และในส่วนของฮีโร่ที่โดนสังหารเยอะที่สุดนะคะ ก็งงเหมือนกันเป็นแวนค่ะ และส่วนฮีโร่ เอ็ม วี พี ที่เอ้ยฮีโร่ที่ได้รับ เอ็ม วี พี มากที่สุดนะคะ ก็เป็นแวนอีกเช่นกัน และก็ฮีโร่ที่ถูกใช้งานเยอะที่สุดใน ROV ก็เป็นแวนอีกเช่นกันอ่ะก็งงมีแต่แวนแวนแวนสรุปแวนคลอง สาม อันนะคะ แล้วก็ สอง item ที่ขายดีที่สุดนะคะ สอง อันดับแรกในร้านค้า นั่นก็คือรองเท้าและก็ดาบคริใหญ่นะคะ จี เอ็ม ก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะถึงชาว ROV ทุกท่านเสมอมา เราขอมอบกล่องสุดพิเศษเพื่อส่งท้ายปีให้แก่พวกคุณนี่เขาก็จะส่งมาประมาณนี้เลย ซึ่งจดหมายนะคะมันเอ่อหรือว่าของรางวัลอ่ะมันจะถูกส่งเข้าไปในคลังประมาณนั้นแหละ เราก็สามารถกดดูความทรงจำเราได้นะคะ ของหญิงก็จะขึ้นประมาณนี้ ผู้เล่นคุณหญิงเมืองทิพย์นะคะนับตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด คุณได้เข้าร่วมสมรภูมิ สองพัน ใน สองพันยี่สิบสาม มีฮีโร่ครอบครองใหม่ สาม ตัว และมี skin ใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชนะในโหมด ห้าห้า หนึ่งพันแปดร้อย ชนะในโหมดจัดอันดับ สองพันแปดร้อย เกม จำนวนการฆ่าทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน และจำนวนการช่วยเหลือทั้งหมด เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือยิงเล่นแต่ support ประมาณนั้นแหละค่ะ คือตั้งแต่แบบจำความได้นะหญิงเป็น main support มานี่นานแล้วนะ คือแบบตำแหน่งอื่นก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ให้เรานะคะทำการกดออกแล้วไปกดที่กล่องจดหมายนะคะ มันก็จะเข้ามาประมาณนี้ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะเนี่ย กล่องเซอร์ไพรส์สิ้นปีนะคะ นี่เลย เราก็จะทำการเปิดเลยค่ะ มันก็จะเป็นกล่อง skin นะคะ ให้เราประมาณนี้เนี่ยเห็นปะกล่อง skin สุดเท่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของหญิงก็จะได้เป็นกล่อง heroic ประมาณนั้นแหละค่ะ ซึ่งมันก็จะเปิดให้เราได้ skin ที่ไม่มีประมาณนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แน่นอนหนึ่ง skin ที่เรายังไม่มีนะคะ ก็กดเปิดไปได้เลย และเมื่อเราทำการเปิดแล้วนะคะ oh my god หญิงก็จะได้เป็นซาต้า โอ้ แจกดีๆไม่ได้หรอ จี เอ็ม ทั้งปีหนึ่งแจกสูงกว่านี้ไม่ได้ไง ฮะถามจริง ก็จะได้เป็นในส่วนของซาต้านกกระปูดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยอีกอกอีกานะคะนี่ ก็จะประมาณนี้ heroic ค่ะ ยิงได้ heroic แล้วทุกคนได้ skin ไหนกันบ้างคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะคะ ทุกคนแท็กบอกเพื่อนด้วย เพราะว่ากิจกรรมนี้น่ะ จะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่นี้หญิงก็ไม่รู้เหมือนกันก็รีบๆไปเปิดเถอะเออเผื่อจะได้ของดีกว่าหญิงแล้วกัน หญิงน่าจะได้ของไม่ดีสุดแล้วล่ะได้ heroic พูดเลยร้องไห้